เมื่อช่วงเช้าช่อง 5 ของเราก็มีกิจกรรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติค่ะโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรและถวายราชสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 พลโทชำนาญช้างศาสตร์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพร้อมด้วยผู้บริหารเจ้าหน้าที่พนักงานสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งรวมไปถึงการถวายจตุปัจจัยแด่พระภิกษุสงฆ์จากวัดน้อยนพคุณโดยมีพระปลัดสุรทินทินนาโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดน้อยนพคุณและพระสงฆ์รวม10 รูปรับบิณฑบาต จากนั้นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนำคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ทำพิธีถวายราชสักการะและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 ถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีและร่วมตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมพรรษายิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์และประเทศชาติตลอดมาอาทิโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการสังคมสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือราษฎรผู้ยากไร้ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงด้านการส่งเสริมศิลปาชีพและการอนุรักษ์วัฒนธรรม